Your destination is on the right. <laughs> <coughs> <coughs> ไปยังไม่ถึงนี่ไม่ถึงนี่ไม่ถึงจไม้สุดท้ายเองโดนแน่ฮ่าบงบงกระังจิเกะอไน่ยจน่ามส